ฉันคิดว่าฉันไม่น่าตายง่ายแบบนี้เลยนะ แต่เธอคิดผิดแล้วล่ะ ว่าฉันจะตายอย่างนี้แบบง่ายๆนะ <laughs> ฝันไว้เถอะว่าเราน่ะตายมันไม่ง่ายหรอก ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยผมมาถึงตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็น ประมาณผู้ติดตามประมาณ 12 ซับแล้วเนาะต้องขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยผมเอาไว้นะครับ วันนี้ขอโทษนะครับที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่เพราะผมติดเพราะเรื่องครอบครัว เรื่องเรียนแล้วก็เรื่องการวาดรูปครับ แล้วก็ติดเพื่อนนะครับ ติดเพื่อนแบบในไลน์นะครับ ก็เลยอะไรอย่างนี้มานะครับ แล้วก็ เออ หรือว่า เออ เอออาชักมันไปแล้วกัน บาย